สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับใครที่มี LINE นะครับใช้ LINE เป็นวิดีโอคอลแล้วภาพมันไม่ชัดนะครับ เรามีวิธีนะครับแนะนำให้คุณผู้ชมไปตั้งค่าดูนะครับว่าวิดีโอคอลของเรามันจะชัดขึ้นไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับวิธีทำนะครับก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่ LINE ของเรานะครับเราก็ไปที่รูปบ้านนะครับ รูปบ้านด้านล่างนะครับตรงนี้นะ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตามลูกศรชี้ให้ดู นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ฟันเฟืองด้านบนนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อ่าไปกันเลย ไปที่ฟันเฟืองนะครับ เลื่อนหาคำว่าการโทรนะเออนี่เจอแล้วนะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ จากนั้นเลือกเข้าไปเลยนะครับ อ่าเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาคำว่าการตั้งค่า ขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะนี่อันนี้นะครับให้เราเลือกอันนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ เข้าไปด้านในนะครับ หาคำว่า Wi-Fi นะครับถ้ามีคำว่า Wi-Fi เท่านั้นนะครับนี่ ตอนนี้เราเลือกอยู่นะครับ ถ้าเราจะโทรให้ภาพเราชัดนะครับ มันจะตั้งค่าให้เฉพาะ เมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi เราจะไม่ได้ภาพ วิดีโอที่มันอยู่ในคุณภาพ เอช ดี นะครับก็คือชัดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้เราปิดนะครับ ให้เราปิดตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะโทรโดยใช้ วิดีโอคอลแบบกลุ่มด้วยภาพ เอช ดี นะครับก็คือมันชัดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้ปิดนะครับทีนี้ความเร็วแล้วก็ ภาพวิดีโอที่เราจะได้จากการโทรวิดีโอกลุ่มคอลนะครับวิดีโอคอลของ LINE กลุ่มนะครับก็จะชัดขึ้นตามที่เราเลือกนะครับ สมมติว่าใครมีอินเทอร์เน็ตนะครับที่มาจากซิมนะครับที่เราไปตั้งค่าหรือว่าใช้แพ็กเกจที่มีความเร็วอยู่แล้วแต่ ปุ่มนี้มันบังคับให้ใช้เฉพาะถ้ามี Wi-Fi เท่านั้นถึงจะชัดนะครับแต่ถ้าเกิดเราปิดตรงนี้ไปนะครับ วิดีโอของเราที่เราโทรกลุ่มนะครับมันก็จะชัดขึ้นโอเค ใครอยาก ใช้วิธีนี้นะครับก็ลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจนะครับมีอะไรที่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บาย